ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆก็คือผมจะมาสอนมือใหม่ขับ Grab เหมือนเดิมนะครับก็ มีหลายวันนะครับที่ผ่านมาก็คือมี single mom นะครับหลายคนนั่นแหละนะครับคือทักมาสอบถามผมว่าการขับ RAIDER Grab เนี่ยนะครับทำอย่างไรยากไหมนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมบอกตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าไม่รู้รายละเอียดนะครับไม่รู้ว่าวิธีการรับงานยังไงนะครับไม่รู้ว่าวิธีการส่งงานเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับพอสังเกตนะครับให้เข้าใจกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคือตอนนี้ผมก็ได้งานแล้ว นี่ก็คือผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับคือถ้างาน Grab Food เนี่ยนะครับก็คือเราไม่ต้องไปจ่ายเงินนะครับ กับร้านค้าทุกกรณีนะครับเราบอกแค่รหัสแล้วก็สามารถไปรับของที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวไปรับออเดอร์กันนะครับว่าถึงร้านแล้วนะครับผมจะทำอย่างไรต่อ อันนี้นะครับเราก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับตามที่ ถามนะครับคนขับไรเดอร์ครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ มารับงานอาหารครับที่ตรงนี้นะครับนานพอสมควรนะ ร้าน ตรงข้ามโอโตยะชั้นสอง อ๋ออันนี้หรือเปล่าอ๋อนี่แน่เลย สวัสดีครับใช่ร้านนี้หรือเปล่าพี่ ใช่ไหม อ่าไปสองใช่ครับ โอเค ขออนุญาตนะ อันนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะพอได้ของมาเราก็ทำตามขั้นตอนเลยก็คืออ่ากดรับสินค้านะครับจากนั้นมันก็จะให้ถ่ายรูปนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีอุปกรณ์ไม่มีกระเป๋าเนี่ยนะครับสามารถนะครับถ่ายรูปคู่ใบเสร็จนะครับหรือว่าอาหารให้ชัดเจนนะครับแค่นั้นนะครับก็สามารถไปส่ง ลูกค้าได้เลย นี่ กดบันทึกนะครับแล้วก็ตรวจสอบรายการอาหารแล้วก็รูดเลย ไปรูดไป เรียบร้อยนะครับก็ จี พี เอส ก็จะพาไปยังจุดที่สองครับเพื่อที่จะไปส่งลูกค้านะครับเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ มาถึงคอนโดที่ลูกค้าปักหมุดแล้วทีนี้ทีนี้นะครับก็คือ ลูกค้าเขาไม่ได้โน้ตเลยว่าตึกไหนนะครับเราก็ต้องติดต่อลูกค้าไปนะครับ โอเคไม่เป็นไร ส่งอาหารครับพี่ สักครู่นะลูกค้าไม่ได้โน้ต ฮัลโหลสวัสดีครับอ่าลูกค้าอยู่อาคารไหนอะครับ อาคารสองโอเคถ้าถึงให้ผมวางไว้เลยใช่ไหมครับพี่ โอเคครับ อ๋อนี่ไงอาคารหนึ่งกับอาคารสอง อันนี้รูปไปยังช่องแชทลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด ส่งเลยนะครับ รูดปุ๊บนะแค่นี้เราก็ได้เงินจบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่การขับ RAIDER มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับนะครับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่านะครับเป็นยังไงนะครับ ก็ดูคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับ ส่งจบปุ๊บได้เงินปั๊บเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ